ปัญหาการดูดซายในที่ดินของรัฐโดยไม่รับอนุญาตปัญหาการขุดตักถมดินในที่ดินเอกชนโดยที่ไม่ขออนุญาตถูกต้องจากหน่วยงานที่กำกับดูแลหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและอำเภอใกล้เคียงครับจนกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับจะเป็นค,ค่อนข้างที่จะปัญหาปัญหาใหญ่ เจอลักษณะของผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่งถ้าเพียงลำพังหน่วยใดดยหนึ่งไปดำเนินการอาจจะจะเจอปัญหาได้นะครับทำให้หลายหน่วยงานในพื้นที่ครับจับมือการนําทีมโดยปปชประจําจังหวัดนราธิวาสเข้ามาวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาเชิงรุกเพื่อความโปร่งใสในการจัดการปัญหานี้นะครับติดตามได้ในแฟมลับเปิดโกงวันนี้ครับในส่วนที่ผ่านๆมาทางนู้นสมติจะเป็นชาวบ้านบ้านเขาขโมยกดก็คือ ในหลักการก็คือชื่อชาวบ้านแต่ว่าเขาไปจ้างรถคล้ายๆว่าขายคันเป็นคันอย่างนี้ฮะเขาเขาเรียกว่าขโมยเลยอย่างนี้ครับมันมันไม่ได้ขออนุญาตอยากให้ท่านเล่าถึงปัญหาในพื้นที่ของอบตโคกเคียนแต่เด<อ>ิมกันหน่อยนะครับที่มีปัญหาการดูดซายเนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้างครับชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายกับพรบขุดดินถมดินเขาไปขุดขุดกระเองก่อนแต่ พอมาช่วงหลังทางหน่วยงานภาครัฐเราเริ่มเข้ม,ขมงวดขึ้นก็เลยดลําเนินการให้ขออนุญาตถูกต้องอเพราะว่าที่ดินตรงนี้จะไม่มีทางสาธาระเลยก็คือเป็นที่ดินของเขาโดยเฉพาะครับครับผมแต่เดิมเนี่ยมีการลักลอบขุดมากน้อยแค่ไหนครับที่ข<อ>ุดขุดกันโดยที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ยพื้นที่ก็เคียนจะเยอะมากเลยครับแต่พอมาเข้าในรูปของในรูปบริษัทก็ดึงพวกบริษัทให้ทาเอกสารให้ถูกต้อง ทราบแต่แต,แต่แรกแล้วว่าไม่ถูกต้องนี่ไม่ได้เพราะคิอยู่ในงานแลอการเหมือนกันนะพอเห็นโอกาสตัวนี้ก็คือศึกษาขั้นตอนนะแต่ว่าถ้าขออนุญาตกรมชาวทานี่เราต้องใช้ปมาิมห้าสิบบุในงานคือเขาจะมีส่วนนิ่งที่ดูดได้อย่างของเราเนี่ยคือ20่สคนสีเมตร ปัญหาเรานี้ครับเราต้องมาดําเนินการนะครับเราต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เราต้องร่วมกันหลายๆหน่วยนะครับ,รบยิ่งในจังหวัดนาราธิวาสน,นะครับจริงๆมีเกือบทุกอําเภอเลยนะครับกระจายอยู่ทั้งจังหวัดนะครับ,รบม,มีทั้งลักลอบดูดซาย นะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับหรือแม้กระทั่งขุดดินถมดินในพื้นที่ของเอกชนเองนะครับจริงๆก็มีกฎหมายที่ต้องมากับกับดูแลอยู่นะครับมันอาจจะเกิดจากความยุ่งยากหรือขั้นตอนของการขออนุญาตนะครับซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจของทางผู้ประกอบการนะครับก็เลยลักลอบจะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับจริงๆพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ในเขตของนิคมสากรบาจอนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็ใช้การเกษตรนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย มันมีผู้ประกอบการหรือก็อาจจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็มีการลักลอบมาตักดินในพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ถ้าถ้าดูด้วยสายตานะครับความลัดชันค่อนข้างจะจะออกเอกสารไม่ได้นะครับแล้วก็มีการลักลอบตักตักดินในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะทําให้พื้นที่ที่เป็นภูเขาตรงนี้ลดหายลงไปเยอะมากนะครับซึ่งต้องต้องระงับการดําเนินการตรงนี้นะครับครับผม การวางแผนในอนาคตแล้วครับของปปชในการทํางานจัดการปัญหาแล้วก็ช่วยชาวบ้านในพื้นที่อย่างไรบ้างครับก็เป็นลักษณะของการร่วมมือร่วมมือกันหลายๆหน่วยนะครับมีการประชุมเชิงปฏิบัติการด้วยกันนะครับแล้วก็ลงพื้นที่กันนะครับและที่สําคัญยิ่งที่ผมนําเรียนก็คือฝ่ายภาคประชาชนนี่แหละครับที่จะช่วยกันเฝ้าระวัง ผมว่ามันจะแก้ปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรานะครับถ้าเราไม่ทำสักวันนี้เห็นไหมครับมัน,มน,มนโดน,นจะหมดลูกแล้วนะใช่ครับะแนะครับเนี่สภาพแล้วมันค่อนข้างที่จะหายไปเยอะนะครับ<ม>การที่ท่านปปชประจําจังหวัดนาราธิวาสเข้ามานะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับถ้าให้หน่วยได้หน่วยหนึ่ง มีการรับแจ้งบ่อแสขึ้นมาการบังคับใช้กฎหมายมันก็ไม่ได้เต็มที่มันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเราเราต้องสงสัย้ก่อนคือเขาอาจจะทําถูกแต่ว่าข้อมูลว่าถูกถูกนี่ก็คือเราต้องมาประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าหน่วยงานไหนแล้วมีการแจ้งว่าจดทะเบียนถูกต้องจริงๆแล้วสตรองไม่ได้ต้องการอะไรมากคือต้องการให้ท่านทํางานอะไกให้ถูกต้องก็โอเค